ยินดีต้อนรับเข้าสู่เมืองในฝันของใครหลายๆคน เมืองแห่งความเท่าเทียม เมืองแห่งธรรมชาติ เมืองแห่งคนดี ทั้งหมดนี้อยู่ใน Fabledom ดินแดนที่ใครหลายๆคนใฝ่ฝัน ผมจะมาสร้างเมืองที่อยู่ในธีมนิทานเทพนิยาย แต่เรื่องพวกนั้นผมไม่ค่อยสนใจและผมสนใจแค่ ธรรมชาติก็พอ เอาล่ะ ตอนนี้เรามีประชากรที่พร้อมจะตายไปแล้วจำนวนสี่คน <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวมันต้องไม่อดตายดิวะ พื้นที่ที่ผมเลือกมาเป็นพื้นที่ที่มีป่าค่อนข้างเยอะ เยอะเลยแหละ เออ เยอะมาก แล้วก็มีพื้นที่ติดกับแม่น้ำ ไม่ใช่แม่น้ำ ติดกับทะเลเนี่ยค่อนข้างเยอะเหมือนกัน ทำไม <laughs> ทำไมมันไม่เยอะเหมือนที่มันบอกเลยวะ แล้วก็มีภูเขาน้อย เออ ถือเป็นเรื่องที่ดีนะ มีภูเขาน้อยเนี่ย เพราะว่าในการสร้างอะไรต่างๆอ่ะ มันจะไม่ค่อยรบกวนเราสักเท่าไหร่ ด้านข้างของเมืองเรา โอ้ จะเรียกว่าเมืองก็ไม่ได้ เออ เอาเป็นว่าด้านข้างของที่เราจะสร้างเมืองเนี่ย ก็ยังดูไม่ค่อยออกแล้วมีอะไรบ้าง เอ้ย ตรงนี้มีลุงบ๊อบด้วย ลุงเป็นต้นไม้ที่มีหน้าสามารถพูดกับเราได้ ต้นไม้มีชีวิต ฝั่งนี้มีซากสิ่งก่อสร้างสองอัน เฮ้ย มีน้องหมูด้วย คิดถึงเบคอนเลย มา เราเริ่มสร้างดีกว่า อย่างแรกที่ผมจะสร้างก็คือถนน <laughs> คือมันจะยังไม่มีกลางเมืองนะ เพราะว่าไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเป็นยังไงไง ก็เลยขอสร้างๆไปก่อน นี่จะซอยไม่นี่เลยกันถนน แล้วก็ สร้าง อันนี้เป็น เป็นแคมป์สำหรับคนงาน เออ เอาไว้สร้างบ้าน แล้วก็สร้างบ้านด้วย ไงดีปะ ขอเริ่มแต่นี้เลยกัน หนึ่งหลัง สองหลัง เอามาเยอะเลยบ้าน เอ้า อ๋อเลย อ๋อ ก็บวกคน อ๋อ นี่ไง โอ้โห เราก็ใจร้อนเกิน เขากำลังขนไม้มา โอเค ขนทีละห้า ก็เดินแบบ slow life นี่หมู่บ้านคน slow life ปะเนี่ย อ๋อ ที่แบบค่อยๆตอกเลย <laughs> แต่จริงถือว่าสร้างไวเหมือนกันนะ นี่มาดูลุงคนนี้ดีกว่า อ๋อ ไม่ใช่ลุง อันนี้คือน่าจะเป็น น่าเป็นป้า อุ้ย หลังนี้เสร็จแล้ว อ๋อ เขาบอกเขาขาดน้ำเหรอ เราต้องสร้าง สร้างน้ำให้เขาด้วย ต่อมาสร้างแหล่งน้ำ โอ้โห แหล่งน้ำไปไหนดีเนี่ย แหล่งน้ำ เออ ไว้ตรงนี้ก็ได้มั้ง เดี๋ยวในอนาคตน่าจะได้ย้ายแหละดูทรงแล้วอะ ขอเร่งเวลาดีกว่า เพราะว่าเราไม่ใช่ slow life สักเท่าไหร่ ค่อนข้างที่ใจร้อนเลยเราเนี่ย โอเค กำลังสร้างบ้านอยู่ โอเค เยี่ยม เอ้ย แล้วมีประชากรใหม่มาด้วย คือถ้าบ้านเรามีไม่พอเนี่ย เราจะไม่สามารถรับประชากรใหม่เพิ่มได้นะ ทีนี้ต่อไปสร้างฟาร์ม แต่ก่อนสร้างฟาร์มเราต้องสร้างนี้ก่อน ที่ตัดไม้ ส่วนที่เป็นที่ตัดไม้เนี่ย เราจะห้าม ห้ามสร้างอะไรเลยนะ เพราะว่าเราเสียพื้นที่ในการตัดไม้ไป ต้องดูก่อนว่าตัวไหนมันคุ้มกว่า โอเค นี้ผมตัดสินใจแล้วว่าจะเอากระท่อมคนตัดไม้เนี่ยไว้ตรงนี้ดีกว่า มา มาสร้างเลย ป่าเนี้ย ผมจะเอาไว้หมดเลยป่าเนี้ย แล้วก็จะทำฟาร์มตรงนี้ด้วย เพราะตรงนี้เป็นพื้นที่โล่งไง เป็นไง เอ้ย นี่คือแบบแลดูมีประสบการณ์นะ หลังจากที่เล่นมาเป็นระยะเวลานาน หนึ่งชั่วโมง เดี๋ยวหนึ่งชั่วโมงนี้เรียกว่านานเหรอวะ เออมันก็นานนะหนึ่งชั่วโมงอะต่อไปฟาร์มใช่ไหมฟาร์มเราจะสร้างนี่ดีกว่าปะโอเคสร้างนี่ด้วยกันฟาร์มรับประชากรใหม่เพิ่มด้วยฟาร์มนี่ต้องเลือกพื้นที่ในการเพาะปลูกด้วยนะเราจะไม่ ไม่กระทบกับป่ามากเอ้ยตัวนี้ต้องมีถนนตัดผ่านด้วยที่ว่าโอ้โหลืมไปได้ไงเนี่ยโอเคงั้นออกออกก่อนออกก่อน เอาเอาฟาร์มนี้ออก เหมือนตัวนี้จะไม่ต้องการป่ะเพราะว่า เออใช่สามารถมาได้อีกช่องหนึ่ง โอเคสร้างเลยเราสร้างถนนมาด้วยสร้างยาวมานี่เลย โอเคเยี่ยมไม่เรียกดูแบบใช้พื้นที่แบบ อย่างไม่เปล่าประโยชน์เลยเนี่ยเพิ่มเพิ่มคนเพิ่มคนทำฟาร์มด้วยแล้วก็เพิ่มคนตัดต้นไม้โอ้ไม่ได้โอ้โหเราเพิ่มคนทำฟาร์มหมดเลย เอามาตัดต้นไม้คนหนึ่งแล้วกันเอาไปจากก็หมายเพิ่มไปสองโอ้นี่ไงเมืองพัฒนาเพิ่มขึ้นแล้วสร้าง stone camp สร้างที่ทำถ่านแล้วก็เขาเรียกอะไรวะยุ้งฉางเออยุ้งฉางได้อันหนึ่งแต่ก่อนอื่นเรามาทำภารกิจของเราก่อนดีกว่าก็คือการตกแต่งเขาบอกว่าวางสิ่งตกแต่งสามอันจะวางเป็นดอกไม้สีขาวเอ้ยสีขาวสิสีขาวแล้วก็อันนี้ต้นไม้น้อยแล้วกัน ต่อไปเขาวาง stone camp หรอ stone camp ต้องอยู่นี้อันนี้เป็นสิ่งก่อสร้างที่ จะมีผลกระทบต่อชุมชนของเรานะเนี่ยน่าจะวางตรงนี้ได้แหละเพราะว่าพื้นป่าตรงนี้เราน่าจะไม่ได้ใช้อะใช่ไหมอันนี้อ๋ออาณาเขตแค่นี้เคจะวางอย่างนี้แล้วกันเราสร้างถนนตัดผ่านด้วย นี่ตัดมานี่เลยต่อไปคนทำถ่านคนทำถ่านก็ไว้อย่างนี้กันอันนี้ก็ค่อนข้างมีผลเสียต่อชุมชนเหมือนกันคนตัดไม้เพิ่มหนึ่งคนเอ้ยอันนี้สามารถสร้างที่ปลูกต้นไม้ได้แล้วนะคือถ้าเราไม่ไม่สร้างที่ปลูกต้นไม้เนี่ยมันจะไม่ปลูกต้นไม้ทดแทนก็ทำลายป่าเราต้อง ต้องปลูกทดแทนด้วย โอเคอันนี้สร้างมาหนึ่งอันตรงนี้มีช่องเหลือกี่ช่องวะเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าประมาณเก้าช่อง เพราะผมอยากที่จะรื้อฟาร์มอย่างนี้ออกก็ปลูกเพิ่มด้วย โอเคเต็มพอดี ตรงนี้เผื่อว่าจะสร้างอะไรเพิ่มเติมไงฟาร์มเราแบบมันรู้สึกมันยาวเกินไปอ่ะ อยากมันรู้สึกเป็นสี่เหลี่ยมมากกว่าแล้วก็เพิ่มคนงานเมืองหินหนึ่งคนคนงานทำถ่านอีกคนหนึ่งคนสต็อกเหรอเออบ้านเราต้องมีสต็อกด้วยนี่เขากำลังสร้างสต็อกอยู่ สต็อกนี่เป็นพื้นที่สำหรับเก็บพวกวัสดุต่างๆเฮ้ยมีจดหมายมาเหมือนที่เป็นจดหมายทักทายมาเฉยๆนะเนี่ยมีจดหมายว่ามีคนมาค้นพบเมืองของเราเออก็ประมาณนั้นแค่นี้จริงๆเฮ้ยตอนนี้ทุกคนกำลังทำงานอย่างขยันขันแข็ง <laughs> คือไม่มีใครว่างเลยเฮ้ย นี่ไง เราเจอปัญหาแล้วคือบ้านเรามีไม่พอไม่สามารถ รับประชากรเพิ่มได้เดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องสร้างเพิ่มแล้ว โอเคมาสร้างบ้านนี้ก่อนดีสนตัดผ่านยาวมานี่เลย เราสร้างบ้านเพิ่มด้วยขอด่วนๆต้องการบ้านจำนวนเยอะๆเพื่อขยายเมืองได้อย่างต่อเนื่อง ก็คือถ้าเรามีประชากรเยอะเนี่ยเราจะมีเงินเก็บ <laughs> เงินจากภาษีเยอะนะเออทำให้เมืองเราเนี่ยสามารถแบบว่าพัฒนาได้ต่อเนื่องถ้ามีคนน้อยเหมือนเราสามารถเก็บภาษีน้อยอ่ะก็มีเงินทำอะไรได้น้อยโอเครีบสร้างรีบสร้างเพราะว่าประชากรใหม่เราไปภายในสามวันโอเคสร้างแล้ว เรียบร้อยสามารถสร้างสร้างได้ทันนะแล้วก็สร้างหลังอื่นเผื่อไว้ด้วยเฮ้ยอันนี้สามารถซื้อพื้นที่ได้แล้วนะแต่ว่า <laughs> เรายังมีตังค์ไม่พอเลยเอาไว้ก่อนละกันงั้นอ่ะเราต้องรอเก็บภาษี ถึงจะมีตังค์นี่เป็นอาชีพที่ค่อนข้างสบายนะเผาถ่านเนี่ย เพราะว่าเขาจะขนไม้มาเผาถ่านแล้วก็จุดไฟแล้วก็ไปนั่งรออย่างเงี้ย <laughs> ส่วนถ่านไม่ต้องเอาไปที่สต็อกไว้นะจะมีคนเอาจากสต็อกมาเห็นไหมเนี่ยคน คนจากสต็อกจะขนไปที่สต็อกเฮ้ยตอนนี้มีตังค์พอนี่ว่าเออเราขยายเมืองเลยดีกว่างั้นน่ะเราจะขยายมา อืมฝั่งไหนดีวะถ้ามาฝั่งนี้สามารถขยายชุมชนกับฟาร์มได้ใช่ไหมถ้ามาขยายมาข้างล่างก็จะได้พวกก้อนเหล็กแต่ว่าเหล็กเรายังไม่จำเป็นนะเดประเด็นอะข้างบนมีสิ่งก่อสร้างเหรอโอเคเราขยายมาด้านข้างก่อนดีกว่าหนึ่งร้อยเหรียญ โอเคสร้างถนนมาก่อนดีกว่า ถนนยาวมันยังเมืองหินเลย เฮ้ยตัวนี้มีลุงบ๊อบด้วยแต่ว่าเรียนทำอะไรกับเขาไม่ได้นะ เรียนไม่มีฮีโร่ต้องมีฮีโร่ก่อนต้องสร้างค่ายทหารก่อนถึงจะสามารถทำอะไรกับเขาได้ เฮ้ยเมืองเราพัฒนาเพิ่มขึ้นแล้วที่สามารถปลูกข้าวได้แล้วตอนนี้ผมอยากได้ฟาร์มเพิ่มอีกสักอันหนึ่งอะเดเอาเป็น เอาเป็นตรงนี้แล้วกันฟาร์มนี้เราต้องการที่จะปลูกข้าวต้องดูพื้นที่ตัดต้นไม้ก่อนว่ามันแค่ไหน โอเคตรงนี้มาได้สองอัน โอเคแล้วก็มาสร้างเอาจริงก็อยาก <laughs> อยากได้ฟาร์มเพิ่มอีกอันหนึ่งอยู่ดีนะ เพราะอนาคตต้องใช้จำนวนค่อนข้างเยอะเลยแหละต่อไปเขาต้องการให้เราสร้างเออไม่ได้เราต้องสร้างอันนี้ก่อนแผงเป็นพื้นที่แปรแปรรูปไม้โอ้ยนี้ก็ค่อนข้างเป็นผลเสียต่อชุมชนด้วยเหรอ โอเคเราเพิ่มคนงานด้วยหนึ่งคนจริงสต็อกอยากสร้างตรงนี้ด้วยแต่ว่า ยังไม่พอดิ ไม่ใช่ไม่พอพื้นที่มันโดนอันนี้กินไปหนึ่งช่องอ่ะเอ้ยไม่เป็นไรเราก็สร้างไว้ก็ได้นี่ โอเคประมาณนี้ตรงนี้เราควรปลูกฟาร์มทำฟาร์มอีกสักอันปะ ใช่ควรแหละอันนี้จะปลูกเป็นพวกพืชผักธรรมดาแล้วกัน เอ้ยตรงนี้บ้านเราเต็มแล้วเหรอเราประชากรได้แค่คนเดียวเองอะโหนี่คือฤดูหนาวเราไม่รู้เลยว่าตรงนี้มีต้นไม้อะไรบ้างอะ ใช่ไหม โอ้โหแย่เลยงั้นอะ เฮ้ยนี่เขามีของขวัญฤดูหนาวมาให้เราด้วยจากซานต้าเฮ้ยซานตาคลอสได้ถ่านเรามาสามสิบห้าโอเควางไว้นี่ก่อนเลยก็คือถ่านเนี่ยเวลาเข้าฤดูหนาวใช่ไหม บ้านต่างๆเขาจะขนถ่านเข้าบ้านเพื่อไปก่อไฟ ให้ความอบอุ่นนี่เราขอลบมาก่อนดีกว่าเราไม่รู้ว่าข้างหลังเนี่ยมีต้นไม้เหลือหรือเปล่า ว้าวเซนต้าอีกแล้ว นี่เขามีโอ้อันนี้มีผักมาให้เราด้วยเจ็ดสิบห้าโอ้ยนี่คือผักเรามีเยอะอยู่แล้วนะเนี่ยคือ supply ที่ซานต้าให้เรามา นี่คนคนงานสต็อกเรากำลังขนมาขนเข้าสต็อกอยู่เออเนี่ยยุ้งฉางโอ้โหลืมไม่ได้ไงเนี่ยเราจะสร้างยุ้งฉางตรงนี้เลย หนึ่งอันวันนี้เราเกิดวิกฤตแล้วเราไม่สามารถไม่สามารถเอาชาวบ้านไม่ได้ต้องสร้างบ้านเพิ่มหนึ่งหลังแล้วกันเอามาหลายหลังเลยโอ้โหตังค์หมดแล้ว ฤดูหนาวนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรให้น่าดูสักเท่าไหร่ เพราะว่าแต่อย่างเนี่ยมันจะทำงานไม่ค่อยได้เลยอย่างเช่นพวกฟาร์มพวกอะไรพวกเนี้ยแล้วก็ต้นไม้ไม่สามารถปลูกเพิ่มได้ด้วยประชากรใหม่ละไม้แล้วแต่ว่าเราไม่มีบ้านเขาเลยอ่ะต้องรอก่อน รอสร้างบ้านก่อน โหแล้วคือไม้เราเหลือศูนย์โอเค เราต้อง <laughs> ต้องปล่อยเขาไปก่อนแล้วกันแล้วตอนนี้ยุ้งฉางเราก็สร้างเสร็จแล้วนะเพิ่มงานหนึ่งคนคือหน้าที่ของคนที่ทำงานยุ้งฉางเนี่ยเขาจะขนผลผลิตจากตามฟาร์มเนี่ยเห็นปะมันจะมีผลผลิตอยู่เขาจะขนจากผลผลิตจากฟาร์มเนี่ยมาใส่ยุ้งฉางสร้างเพิ่มอีกฟาร์มปะที่ตัดไม้ตรงนี้เลยกันเรามาทำฟาร์มต่อดีกว่ามาเพิ่มฟาร์ม ครบยังขาดอีกช่องนึงเหรอโอ้โหช่องนึงไว้ไหนได้วะเนี่ยไว้หลังสุดเลยเหรอน่าจะได้แหละทำฟาร์มในป่าแล้วกันส่วนอันนี้ก็มาทำเพิ่ม ขาดอีกสองช่องเหรอหนึ่งสองน่าจะพอละโอเค โอ้โหแต่คือเรายังไม่มีตังค์โอ้โหไม่สร้างแพงจังอะโอ้โหโคตรแพงสองร้อยเลยเหรอเฮ้ยเดี๋ยวแพงไปปะเนี่ยโหเห็นราคาตกใจเลยว่ะโหนี่ไม่มีไม่มีพนักงานทำฟาร์มด้วย ตัวนี้จะปล่อยเป็นป่าดีไหมดีดิเออนี่ปล่อยเป็นป่าดีกว่างั้นอะหนึ่งสองเราสร้างถนนตัดผ่านไปนี่ สร้างบ้าน หนึ่งหลังแล้วก็อีกหลังด้วย โอ้โหตังเหลือสามบาท เหลือโคตรน้อยเนี่ยเขาให้เราสร้างโรงแรมนะแต่ว่า ตังเรายังมีไม่พอดิมันเป็นโรงแรมเปล่าวะก็คือเนี้ยมันจะเป็นพื้นที่แบบว่าคล้ายๆคล้ายๆคาเฟ่เออคล้ายๆบาร์ถ้าสร้างไว้กลางเมืองจะได้ผลดีต่อพวกประชากรด้วยเฮ้ยเนี่ยตังเราพอแล้วเรามาสร้างโรงแรมดีกว่า โรงแรมสร้างไว้ตรงนี้น่าจะโอเคแล้วปะเพราะเดี๋ยวต่อไปเราจะขยายชุมชนมาฝั่งเนี้ยเอาจริงอยากให้อยู่ตรงนี้ด้วยซ้ำเนี่ยตรงนี้เลยเฮ้ยเหลือจะทุบบ้านหลังนี้ดีวะ เออน่าจะโอเคกว่าป้าทุบบ้านหลังเนี้ยงั้นขอขอทุบก่อนแล้วกันนะ โอเคทุบ <laughs> แล้วก็สร้างโรงแรมแทนนี่ประชากรเราขาดน้ำด้วยตัวเนี้ยสร้างนี่เลยแล้วกัน บ่อน้ำแล้วก็สร้างบ้านทดแทนหลังเมื่อกี้ด้วย หนึ่งหลัง ก็นี่อีกหนึ่งหลัง โอ้ตังค์ไม่พอไอ้ลุงคนนี้ว่างงานเหรอ น่าจะว่างงานเนี่ยดูทรงแล้วอะ ต้องหางานให้เขาทำปะ เออมาเพิ่มนี่หนึ่งคนแล้วกัน เพิ่มนี้ด้วยหนึ่งคน ว่างไม่ได้เมืองนี้ห้ามว่างงาน โอเค เอาพลังงานจากจากฟาร์มมาเพิ่มให้กับโรงแรมหนึ่งคนแล้วกัน เฮ้ยเห็นป่ะเมื่อกี้พอบวกพลังงานปุ๊บเห็นป่ะ เฮ้ยชาวบ้านมีความสุข ต่อไปเขาสร้าง Messenger Guild เหรอ คือไอ้ Messenger Guild เนี่ยมันเป็น คล้ายๆว่าเป็นสถานทูตอะเราจะส่งคนของเราไปสำรวจที่เมืองต่างๆทำให้เราสามารถติดต่อเมืองต่างๆได้ ว้าว ตอนนี้เราสามารถสร้างสิ่งก่อสร้างเพิ่มไปแล้ว ก็จะมีเหมืองหิน แล้วก็อันนี้เป็นที่โม่แป้งอันเนี้ย ส่วนนี้ก็เป็นเขาเรียกนะ สร้างกองทัพ เออ สร้างฮีโร่ อ้าววันนี้เขามีเขามาขอความช่วยเหลือจากเราจากขอทาน คือมือเกมนี้มันบังคับให้เราเป็นคนดีนะไหมเออ ถ้าเราบอกว่าเออเดี๋ยวขอคิดดูก่อนนะ สุดท้ายแล้วมันก็บังคับให้เราเลือกอยู่ดี ถ้าเราไม่เลือกเนี่ยไม่ช่วยเราก็จะแลดูเป็นคนเลวอะแต่ถ้าเราช่วยเนี่ยเราก็จะเสีย เสียอาหารไปสี่สิบแล้วก็ได้ค่าความเป็นคนชั้นสูงมาห้าโอ้โหโอเคเราช่วยไปแล้วกัน ไม่มีว่าแบบว่าค่าความเป็นคนเลวเงี้ยเราจะได้สิ่งตอบแทนที่แบบว่า คือถ้าเป็นเกมอื่นมันจะเป็นระบบระบบเวรกรรมใช่ไหมที่แบบว่าเราทำอะไรไปก็จะได้อย่างนั้นมานึกออกปะแต่เกมเนี้ยมันมันจะไม่ไม่ค่อยที่จะเป็นเวรกรรมสักเท่าไหร่อ่ะถ้าเกมอื่นเราไม่ช่วยคนก็ก็เฉยเฉยไม่ติดลบอะไรแต่ว่าเกมเนี้ยไม่ช่วยคนเราจะเสียค่าความเป็นชนชั้นสูงไปเออเอ้ยตอนนี้เราสามารถเพิ่มสถานทูตแล้วเขาเรียกสถานทูตป่ะวะนี่เราสามารถสำรวจแมปได้แล้วทีนี้แหละ เราก็จะส่งคนของเราไปดูก่อนว่าเมืองไหนที่เราต้องการจะยึดครองเอ้ยไม่ใช่ต้องการจะผูกมิตรกับเมืองไหนก็ต้องส่งไปที่เมืองนั้นโหเมืองนี้ค่อนข้างใหญ่นะจริง <laughs> ชื่อเมืองเราเขาแม่งโคตรเด่นเลยชื่อ
Ba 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 banana oh ba ba ba.
เมืองนี้เป็นเมืองเล็กเหรอเราส่งไปเมืองเล็กก่อนไหม เพราะว่ามันอยู่ใกล้สุดอะเอ้ยเมืองนี้ดีใกล้สุดอะเออส่งเมืองนี้ก็ดีกว่าเสียห้าสิบบาทรอเจ็ดวันถึงเดินทางถึงเอ้ยสามารถสร้างฟาร์มได้แล้ว โอเคสร้างฟาร์มมาเลยสามารถสร้างเครื่องโม่แป้งได้แล้วตอนเนี้ยโหกินพื้นที่เยอะมากจริงอะป่าช่างแม่งก่อนไหมเออเรามาสร้างนี่ก่อนดีกว่าไอ้โรงโม่แป้งนี่มันต้องต้องอยู่ใกล้ๆกับยุ้งฉางอะเดมันถึงจะสามารถทำงานได้ไว โหแต่ตรงนี้ก็ก็เกินไปปะใกล้เกินความเป็นธรรมชาติมันค้ำคอไม่อยากสร้างทับป่าไม้เลยอะ มันธรรมชาติมันเสียความเป็นธรรมชาติอะเดเออ เออตรงนี้แล้วกันงั้นอะ เสียไม้ไปสามต้นสามหรือสี่ไปนะก็สร้างบ้านเพิ่มด้วย หนึ่งหลังเอาสักสองหลังแล้วกัน โอ้โอเคตังค์ไม่พอต่อไปอยากทำฟาร์มนี้ด้วยดิเป็นฟาร์มข้าวปะถ้าอยู่ตรงเนี้ย ต้องดูด้วยว่าป่าไหนมันไม่สามารถสร้างได้ไม่อยากสร้างทับพื้นที่ไป อย่างที่บอกว่าเมืองเราเป็นเมืองธรรมชาติ แต่ว่านั่นแหละยังไม่มีตังค์อยู่ดี นี่เรามาดูพี่คนนี้ปลูกผักดีกว่า ติดตามชีวิตชาวเมือง เดินมาแล้ว เดินเลาะโอ้โห เดินทะลุ เดินทะลุรั้วมาเลยนะ แล้วก็มาขุด ขุด แล้วก็ขุด เหมือนเขาจะพยายามพรวนดินอยู่นะ ต่อให้ฝนตกแดดออก ยังไงคนงานของเราก็จะไม่หยุดทำงานอย่างแน่นอน โอ้โห แล้วก็เดินมาขุดต่อ มาพรวนดิน โอเค แลดูพี่คนนี้จะมีชีวิตอยู่แค่นี้นะ มาดูคนอื่นดีกว่า พี่คนนี้ทำอะไรเนี่ย เป็น เป็นพนักงานของสต็อกนี่ว่า ก็มีหน้าที่ขน วัสดุที่ต่างๆ มาไว้ที่สต็อก โอ้แลแลดูมุมกล้องมึนหัวจังเลย เนี่ยเขาล้างขนไม้มาแล้ว ขนไม้แผ่น เอามาเก็บไว้ที่สต็อกแต่จริงชีวิตเมืองนี้มันมันชิลมากนะ เห็นรู้สึกว่า สงบมากเลย ชิลๆนี่เขาต้องเดินไปไหน โอ้โห คือทางเดินดีๆ มีไม่เดินด้วยนะ ชอบเดินในป่าหญ้า อ๋อกำลังมาขนไม้แน่เลยเนี่ย ใช่ไหม โอ้ใช่จริงด้วย เขามาขนไม้ ขนกลับไปที่สต็อก อ้าวตอนนี้สามารถ เอ้า มือนิ่งเหรอ เอ้ยนี่เป็นมันเจ้าหญิงที่ส่งข้อความทักทายมาหาเรานี่ โอเคเราโบกมือทักทายไปดีกว่า เป็นการผูกมิตรแบบขั้นต้น ให้อาหารเขาไปสามสิบอันด้วย โอเคเยี่ยม เอ้ยทำไมอันนี้มันแพงอ่ะ เฮ้ย เฮ้ยนี่นี่มันสองสองร้อยนะเว้ย ตอนเราสร้างใช่ไหมทำไมมันแค่ร้อยเดียวเองอ่ะใช่แม่งลำเอียงปะเนี่ย โหอันนี้โอ้โหสร้างแบบสร้างยิ่งใหญ่มาก ทำไมอลังการจังวะ กังหันลม โอเคเยี่ยม โอ้แต่พนักงานเราไม่มี โอเคพนักงานจากอันนี้มาหนึ่งคนแล้วกัน เอาเพิ่ม เพิ่มให้กับคนโม่แป้ง หน้าที่ของคนโม่แป้งเนี่ยเขาก็จะ เอาวัตถุดิบเนี่ยพวก พวกข้าวพวกเนี้ยเอามาใส่ในเครื่องเนี้ยแล้วก็รอเวลา พอโหลดเสร็จปุ๊บเขาก็ จะขนมาต่อ อืมใช่ หน้าที่ก็ค่อนข้างที่จะสบาย ส่วนพนักงาน พนักงานของยุ้งฉางเนี่ยก็จะขนแป้งที่โบ้เสร็จแล้วเนี่ยเอาไปเก็บที่อันนี้โอเคสร้างนี้ก่อนเลยดีกว่า อย่าบอกเลยว่าเกมนี้มันเป็นเกมที่บังคับให้เราเป็นคนดีเว้ย <laughs> ใช่ คือถ้าเป็นเมืองแรกที่เราสำรวจเนี่ยเขาจะบังคับให้เราส่งของขวัญไปให้ อืม ใช่ เนี่ย บังคับให้เราส่งข้าวไปให้เขา เดี๋ยวในอนาคตเนี่ยบังคับให้เราส่งข้าวพออย่าบังคับให้เราจีบไปนะ เออที่แบบเขาเรียกว่าการคุมฝูงชนแบบบังคับแต่งงานนี้ปะคือเมืองในฝั่งของผมเนี่ยอยากให้มันรู้สึกแบบว่าโฟโฟนึกออกปะที่แบบไม่ใช่เมืองติดต่อกันยาวๆแบบโดยไม่มีต้นไม้สักต้นอะไรเงี้ยรู้สึกว่ามันแออัดอะ เลยพยายามรักษาพวกผืนป่าไว้เว้ยอย่างนี้ก็เป็นพื้นที่ตัดต้นไม้ด้วยก็เลย ต้องรักษาไว้อยู่แล้ว แต่อย่างนี้คืออยากให้มันอยู่อย่างนี้แหละก็คือจะไม่อยากทำลายมันอะมันจะรู้สึกแบบมีช่องว่างระหว่างบ้านบ้างต่อไปเราต้องเก็บเก็บตังค์ขยายพื้นที่นะเพราะว่า บ้านเราจะสร้างๆแบบไม่ค่อยพอแล้วอะตอนเนี้ยอยากขยายมาด้านบนฝั่งเนี้ย อ๋ออันนี้มีคน มาขออยู่เมืองแล้วปะอารมณ์แบบว่ามาขออยู่เมืองเราอะถ้าเราถ้าเราเขามาอยู่ด้วยก็ จะเสียเจ็ดสิบห้าทองอ๋อเขาบอกเราไม่มีบ้านพอเหรอโอเคงั้นเราขอคิดดูก่อนแล้วกันเราบ้านสร้างเสร็จ ไหนไหนคนสร้างบ้านเรานี่ใช่ไหม กำลังเดินมาแล้วเอาจริงยังรู้สึกชอบอยู่นะดูอีกทีก็ชอบแบบการสร้างบ้านเงี้ยแบบมันก็ทีเดียวขึ้นเป็นรูปเป็นร่างเลยอะ โอเคสามารถรับประชากรเพิ่มได้แล้ว โอ้โหเจ เดี๋ยว เจ็ดสิบห้าทอง กูเก็บภาษีสองรอบเลยเนี่ยโอ้โหแม่ง ไม่น่าเลยน่าจะปล่อยเขาไปดีกว่าเอาแล้วเข้าสู่ ฤดูหนาวฤดูที่สองฐานเรานี่ก็มีเตรียมพร้อมค่อนข้างเยอะนะ เห็นปะเขาจะมาคับให้เราจีบเลยมันเป็นภารกิจเลย <laughs> นี่คือไม่ได้หม้อเลยแต่คือมันเป็นภารกิจจริงๆมาลำดูดีกว่าฤดูหนาวเนี่ยประชากรของเราทำอะไรกันบ้างดีที่อย่างพี่สองคนนี้เป็น เป็นเกษตรกรนะเขาก็ จะไม่ทำอะไรเลยในฤดูหนาว <laughs> ค่อนข้างที่จะสบายแต่ว่านั่นแหละเขาเหนื่อยมาทั้งปีแล้วให้เขาพักผ่อนบ้างเถอะส่วนคนเผาถ่านก็ยังแลดูสบายสบายทั้งปีเอออันนี้คือสบายจริงทั้งปีนั่งอย่างเดียวเลย ส่วนคน <laughs> อันนี้งานค่อนข้างหนักนะงานสำหรับงานเหมืองเหรอ งานขุดเมืองหินก็ขุดทั้งปีเหมือนกันเนี่ยเห็นพี่อยู่อย่างเงี้ยแม่งไม่ไปไหนเลยทั้งปี ขุดอย่างเงี้ย แปง แปงอย่างเงี้ยทั้งปีเลยส่วนพี่ที่เป็นพนักงานของสต็อกใช่ไหมนี่สต็อกก็มีหน้าที่ขนของจากพวกที่ตัดไม้ที่ขุดหินมาใส่ในสต็อกก็งานแลดูค่อนข้างจะไม่สบายนะเดินบ่อยหน่อยอาชีพนี้คนตัดไม้เหมือนกันคนตัดไม้นี่เป็นอาชีพที่ค่อนข้างหนักเหมือนกันนะเพราะว่า โหทั้งเดินทั้งตัดไม้ทั้งขนไม้มาไว้ใน lumber camp ตักเอาเรื่องเหมือนกันนะทำงานทั้งวันทั้งปีไม่มีวันหยุดเลย เอาล่ะตอนนี้เมืองเราพัฒนาเพิ่มไปอีกระดับหนึ่งแล้วนะก็สามารถสร้างร้านเบเกอรี่ได้ด้วยเอออันนี้เป็นสิ่งที่ค่อนข้างสำคัญเลยแล้วก็ อันนี้เป็นเป็นสิ่งที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งก็คือ เป็นที่ตัดก้อนหินทำให้เป็น stone brick ทำให้เราสามารถสร้างแบบว่า คือไอ้เมืองเกียร์เนี่ยมันมีสามระดับเลยชั้นเขาเรียกชนชั้นแรงงานแล้วก็ชนชั้นกลางแล้วก็ปราสาทราชวังเออประมาณนั้น มันเกมแห่งชนชั้นป่ะวะเนี่ยโอ้โหนี่ใครวะเนี่ย เฮ้ยเขาให้ของเรามาสองร้อยห้าสิบอะไรนะโหถือว่าเยอะเลยเนี่ยในเนี้ยไม่ระบุชื่อด้วยประเด็นน่ะโอ้โหนี่มันผู้ปิดทองหลังพระปะเนี่ยโหนี่ไม่รู้จะขอบคุณใครเลยแล้วพอของไม่ถึงสาวคนนั้นเนี่ยเขาให้ส่งข้อความขอบคุณมานะแล้วก็มีงานเพิ่มให้เราด้วยเออนั่นคือการปลูกดอกไม้แล้วก็ไปให้สาวเขาไม่คิดจะให้เราเลยเหรอวะเขาเรียกว่าให้อยู่ฝ่ายเดียวปะเนี่ยเราจะขยายเมืองฝั่งนี้กันสองร้อยเหรียญตังก็เก็บไว้ก่อนเก็บไว้สร้างก่อนเริ่มต้นฤดูใหม่ด้วยดีเพราะฉะนั้นเราจะสร้างเบเกอรี่เออเบเกอรี่นี่เป็นสิ่งที่ค่อนข้างดีต่อชุมชนมากๆเพราะฉะนั้นเราจะสร้างตรงนี้เลยโอเคใกล้ๆบาร์เฮ้ยนี่ถ้าเรา ตัดไม้ตรงนี้เราจะคุ้มมากนะโอ้ตรงตรงนี้คุ้มกว่าว่ะเฮ้ยโอเคตรงนี้เราเป็นชุมชนแล้วกันตรงนี้เราตัดไม้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมถือว่าคุ้มถือว่าคุ้มโหถ้าขยับมาได้อีกหน่อยนึงคือคุ้มจัดเลยนะโหแต่พื้นที่มีแค่นี้ดิไม่เป็นไรไม่เป็นไรเป็นพื้นที่ตัดไม้เอาได้หินป่าไม่ได้แม่ง <laughs> ไม่รักธรรมชาตินะแต่ต้องจะตัดไม้แหละก็สร้างหนึ่งอันโหต้องสร้างบ้านด้วยโอ้โหหนึ่งหลังสร้างด่วนสร้างด่วนนี้ต้องการสร้างด่วนประชากรเราจะมาแล้วนี่หนึ่งหลังด้วยเยี่ยมส่วนป่านี้แล้วก็เอาไว้แค่โซนเดียวพอแล้วปะสิ่งเดียวก็สร้างบ้านไปเลยหนึ่งหลังหนึ่งหลังเยี่ยมโหนี่คือค่อนข้างใหญ่นะร้านเบเกอรี่เอ้ายังไม่เสร็จเหรออ๋อมีมีการแบบมีการเดินกลับไปพักด้วยโอ้โหเอ้ยทำไมอันนี้ขาดน้ำปะเออน้ำไปไหนดีวะไว้ในป่าเลยไหมแต่ในป่าที่แบบว่าต้องไม่เสียต้นไม้นะเคไว้นี่แล้วกันตรงนี้ก็จะตกแต่งเป็นต้นไม้เพิ่มอย่างหนึ่งแล้วกันโอ้โหอันนี้มันต้นน้อยอ่ะแบบแลดูแบบไม่เป็นป่าเลยเพราะฉะนั้นเอาเป็นต้นนี้แล้วกันหนึ่งต้นเอาแหละก็ได้มีจดหมายจากอีแม่มด <laughs> ใช่จดหมายจากอีแม่มดนี่แหละก็คือถ้าเราถ้ายอมเสียค่าความเป็นชนชั้นสูงไปเนี่ยเราจะไม่มีความสาปหรือว่าอะไรเกิดขึ้นอะไรกับเราแต่ถ้าเราถ้าเราไม่ยอมเสียไปเนี่ยเราก็ประชากรของเราจะหิวเป็นสองเท่าเป็นจำนวนสิบวันแต่อาหารในเมืองเรานี่ก็ไม่ได้เยอะสักเท่าไหร่นะงั้นเรายอมเสียไปดีกว่าน่าจะประมาณนี้รอรอดูสร้างเสร็จว่าจะธรรมชาติแค่ไหนสร้างถนนมาด้วยเอ้าอ๋อยังยังไม่สร้างบ่อน้ำตกใจทำไมทำไมขาดน้ำอยู่นี่คืออะไรวะเนี่ยไม่แน่ใจว่ะแต่อันนี้เลี้ยงหมาแน่นอนเลี้ยงหมาอันนี้ตากผ้าอันนี้เลี้ยงไก่อันนี้มีต้นแอปเปิลด้วยเออนี่ไงที่เราควรสร้างเมืองหินขนาดใหญ่โหใกล้ชุมชนจัดๆแต่เราคงไม่ขยายชุมชนมาถึงอันนี้หรอกเพราะตัวนี้ก็มีหินเคนก็ประมาณตรงนี้น่าจะโอเคแล้วปะสิ่งที่อยากสร้างอย่างหนึ่งเลยคือสต็อกว่ะถ้าเขาอยู่ตรงนู้นใช่ไหมคนงานสต็อกเราจะเดินไกลมากนะจริงเดินเดินโคตรไกลเลยจากตรงเนี้ยมาตรงนี้เลยนะเองก็สร้างดีกว่าต่อไปสุดสวยเนี่ยเขาต้องการให้เราปลูกดอกไม้ให้เขาด้วยรอก่อนแล้วกันเงินยังไม่มีเลยเฮ้ยเนี่ยสร้างเสร็จแล้วโหแลดูอลังการนะเพิ่มคนงานสักสองคนก็พอแหละโอ้นี่เขามีภารกิจมาให้เราทำเขาให้เราผลิตอาหารใช่ไหมเนี่ยถ้าเราทำงานไม่สำเร็จเนี่ยก็จะโดนหักห้าแต้มแต่ว่าถ้าเราทำสำเร็จเนี่ยก็จะบวกอีกห้าแต้มเวลาสามสิบวันขนมปังเหรอโอ้โหโคตรชิลบอกเลยแต่อ๋อโอเคตกใจคิดว่าเราไม่มีไม่มีพนักงานทำขนมปังโหแต่คือมองมุมนี้โคตรสวยนะจริงเฮ้ยตอนนี้ตังเราพอแล้วสิ่งที่ผมสร้างต่อไปเลยก็คือนี่เลยมันคือเขาเรียกอะไรวะ hero hero quarter เหรอก็เราสร้างนี้เสร็จแล้วเนี่ยมันจะมีฮีโร่มาคนนึงเว้ยเขาจะเป็นกองทัพให้กับเรา นี่ไงฮีโร่ เอาล่ะฮีโร่สามารถใส่เครื่องรางของขลังได้หนึ่งอัน แล้วก็มีหมวกลูฟี่ให้เลือกสองแบบเว้ย เออ แบบแรกก็คือเน้นถึกเน้นทน อันที่สองก็คือเน้นแรงเน้นเร็ว เฮ้ยเดี๋ยวใช่เหรอวะไอ้เหี้ยก็มันแรงเร็วจริงๆเนี่ยไอ้เหี้ยมันเขียนว่า damage กับ attack speed เนี่ย เออไม่ได้มั่วนะเว้ย หมวกลูฟี่นี่ว่า เอาล่ะ ฉันจะเป็น
เอาละฉันต้องเป็น ให้ได้แล้
แล้วก็มานี่เลย
ว
มาคุยกับลุงบ๊อบก่อนเลยฮีโร่ของเราโอ้โหคือลุงบ๊อบเนี่ยก็จะมีตัวเลือกให้เราสามแบบนะก็คือไม่ทำอะไรเลย แบบที่สองก็คือ befriend และอีกแบบหนึ่งค่อนข้างที่จะเลวร้ายแต่เราได้ผลดีเลยก็คือเราจะได้เขาเรียกเครื่องรางของขลังให้กับฮีโร่ของเราแหละ แต่ว่าเราต้องตัดคอลงไป แต่ว่านี้ค่อนข้างจะโหดร้ายนะ เราจะเป็นผูกมิตรแล้วกัน เอาจริงผูกมิตรเราจะได้เอฟเฟกต์จากลุงมาด้วยนะก็คือ เหมือนว่าต้นไม้จะโตเร็วขึ้นแบบว่าหกวันไม่แน่ใจเหมือนกัน เอาละอันนี้มีขอทานมาขออะไรแล้วนะ แต่ว่าแน่นอนเราเป็นชนชั้นสูงอยู่แล้ว เราต้องให้เขาไปเลยสี่สิบอัน เรามาที่นี่ด้วย มาสำรวจที่ซากเมืองนี่ ว้าว <laughs> คือได้ของที่ดีกว่านี้ไม่ได้เหรอวะ คือสำรวจเมืองเมื่อกี้ได้นี้มาเว้ย มันคือแบบว่าที่นั่งพักผ่อนอ่ะ เออ เอาไว้อนาคตจะเอามาตกแต่งแล้วกัน มาฮีโร่ ฮีโร่เดินเดินกลับมาบ้านก่อน ต่อไปสิ่งเราจะสร้างนั่นก็คือ นี่ที่ทำ stone brick เอ้า สร้างผิด โอเค ได้ได้เงินคืนอยู่ stone brick นี่เอาไว้นี่โอเคป่ะวะ น่าจะโอเคแหละ ใกล้แบบว่า ใกล้สต็อกเลย เออ เราอย่าลืมได้ไงเนี่ย ภารกิจของของเจ้าหญิงนั่นก็คือการสร้างที่ปลูกดอกทิวลิป มันทำอะไรได้บ้างวะเนี่ย ไอ้ flower farm เนี่ย แต่เจ้าหญิงก็เจ้าหญิงเหอะ เอาไว้ก่อนแล้วกัน ขอมาสร้าง <laughs> สร้างบ้านให้ประชากรเราก่อน ผมว่าชุมชนของชนชั้นแรกเนี่ยจะเอาไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า เนี่ยก็คือเนี่ยเท่าที่เขียวๆนี่เลย เพราะว่าอันนี้ก็เกือบเกือบร้อยคนนะหกสิบกว่าคน ถ้าหมดน่าจะประมาณสักแปดสิบคนได้ปะไหนซิมาถ่ายรูปกับประชาชนเราสักหน่อย เป็นไงบ้าง โอ้ตัวตัวใหญ่มาก เขาอาจจะเป็นระหว่างลูกครึ่งยุโรปกับเอเชียนะ น่าจะเป็นญี่ปุ่นกับอังกฤษปะเพราะดูจากทรงแล้วแบบว่ามีหนวดมีเคราสีผมอ่อนๆ แต่ว่ามีความตาตี่อยู่ด้วย นี่คือวิเคราะห์ขั้นลึกไปเนี่ย ส่วนดาบที่เขาใช้นี่ก็เป็นดาบ น่าจะดาบหินนะดูทรงแล้วอะเพราะมันมันมีการแบบบินบินหักๆหน่อยนึงด้วย ดาบนี้เขอะเชียร์หุยแต่เขายังมีความมุ้งมิ้งอยู่นะ เพราะว่าเขาสะพายกระเป๋าใบน้อย คนที่จะเป็นกระเป๋ารูปหน้าหมีนี่คือได้นะ หมดฟุงฟิง เออมันก็ต้องญี่ปุ่นป่าวะ เพราะว่าเขาเป็น
เป็น
โอ้โห นี้เขามี stone brick มาให้เรา trade นะ แต่ว่าทุกอย่างเรามีค่อนข้างเยอะ เดี๋ยว stone brick stone brick กูไม่มี แต่ไม่เป็นไร เอ้ยแต่ไม้เรามีเยอะมากนะจริงๆอ่ะ ไม้เป็นทรัพยากรที่ไม่จำกัด แต่ว่า stone brick เนี่ยมันต้องใช้หินทำและหินเนี่ยเป็นทรัพยากรที่มีจำกัด เพราะนั้นเราจะ trade แล้วกัน trade ไม้ เยี่ยม เอ้า แล้วไหน stone brick เราอะที่มันโกงปะเนี่ยไอ้ไหน stone brick เราอะไม่เห็นมีมาเลย เอาละผมโดนโกงครับแต่ไม่ได้เรามาสร้าง ที่ปลูกดอกไม้เราดีกว่า ต้องสร้างหลบแบบว่าหลบป่าด้วย อีกสามอันเหรอ อีกสามอันไว้ไหนดีวะเนี่ยหนึ่งสองโหนี่ไว้ข้างหลังนี้ดีกว่างั้นนะโอเคเยี่ยม แล้วก็มาสร้างเลย โอ้โหสามร้อยบาท กูจะสร้างที่ไหนมาสร้างเนี่ย ว้าว นี่เราพัฒนาสู่ยุคหินแล้วเหรอเนี่ย คือยุคนี้ก็จะมีดีอย่างหนึ่งก็คือ ข้อดีของยุคนี้ก็คือจะมีสามัญชนเพิ่มเข้ามา ใช่ มันเริ่มแบ่งชนชั้นแล้วแหละ <laughs> สามัญชนเนี่ยเขาจ่ายภาษีเราแพงขึ้น เออ จ่ายภาษีมากขึ้น แต่เขาต้องการที่อยู่อาศัยที่ดีขึ้นเหมือนกัน เป็นที่อยู่อาศัยที่เป็นแบบเป็นทาวน์โฮม เป็นตึกแล้ว และส่วนแหล่งน้ำของเขาเนี่ยก็จะเป็นบ่อน้ำธรรมดาไม่ได้ ก็ต้องแบบเป็นทาวเวล แล้วก็เป็นถนน ถนนหิน แล้วก็มีท่อระบายน้ำด้วยนะ แต่ก่อนอื่นเลย เราขอ ขอสร้างดอกทิวลิปก่อนดีกว่า และถนนไอ้พวกทาวน์โฮมเนี่ยมันก็พูดตัวเลยมันมันไม่สามารถสร้างรวมกับนี่อ่ะ ใช่ มันไม่สามารถสร้างรวมกับพวกชนชั้นแรกได้ เอาจริงคือมันก็สร้างได้ แต่ว่ามันมันจะแบบมีลมแบบ โอ้ไอ้เหี้ยมึงเหยียดไปเนี่ย เฮ้ย มึงเหยียดไปเนี่ย แต่สุดท้ายเลยทุกชนชั้นก็มีความสำคัญหมดเลยนะ เพราะว่าอย่างอาชีพฟาร์มเห็นปะ ก็จะเป็นชนชั้นแรกนี้สามารถทำได้เท่านั้น ส่วนอีกสองชนชั้นเนี่ยไม่สามารถทำได้ อย่างอาชีพนี้เหมือนกัน ชนชั้นสุดท้ายไม่สามารถทำได้ แต่ว่าสองชนชั้นแรกเนี่ยสามารถทำได้ แต่ก็จะมีบางอาชีพเหมือนกันที่ชนชั้นแรกไม่สามารถทำได้ แต่ว่าสองชนชั้นสุดท้ายทำได้ ซึ่ง เรายังเล่นไม่ถึงขนาดนั้น แล้วตอนนี้ดอกไม้ของเราเนี่ยกำลังเบ่งบานแล้วนะ เออ เป็นไง แบบสวยเลย มีหลากหลายสีมาก นี่พี่ๆเขากำลังแบบจ้วงจ้วงอยู่เลย โอ้โห นี่คือมันจ้วงเร็วไป นี่มันต้องแบบ slow life อย่างงี้ คนนี้เขาเรียกว่า ยืนงงในดงดอกไม้ปะเนี่ย เอาล่ะผมว่าคลิปนี้ผมตัดจบไว้แค่นี้ก่อนดีกว่า เพราะว่าต่อไปเป็นขั้นที่ต้องวางแผนแหละว่าเราจะสร้างชุมชนชนชั้นกลางเนี่ยไว้ที่ไหนดี <laughs> เออ เพราะไม่สามารถสร้างรวมกับพวกชนชั้นแรกได้